อย
สวัสดีครับกริชเงินพันธมิตรมวยไทยครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วันครับ
ไปมาซ้อมมาเกือบสองเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่
ค่ายสมุทรปราการครับ
อ๋อที่สมุทรปราการนี่เองมีใครเป็นคู่บังซ้อมเรามั่ง
มีเทรนเนอร์และก็พี่ๆที่ค่าย
พวกในค่ายเชิญเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้อายุสิบเจ็ดครับ
สูงเท่าไหร่
สูงร้อยเจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบสองครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
น้ำหนักปล่อยๆ
เป็นกิโล
ห้าสิบอ๋อ
เป็น
ห้าห้าห้าสิบจุด เอ้ยร้อย
ไม่ถ้าเป็นกิโลกิโลห้าสิบอะไร
ห้าสิบ ตอนนี้ใช่ไหม ห้าสิบจุด
ห้าสิบกว่า
ห้า
ห้าสิบห้าได้ไหม
ครับ
อืมเป็นมวยสไตล์
มวยแข้งฝีมือ
อืมวันนี้เลยต้องมาเจอกับกริชเงินนะ
เจอกับสิงห์ดำสิงห์ดำ
เจอใครนะ อ๋อเราเจอสิงห์ดำเคยต่อยกันไหม
ไม่เคย
ครั้งแรกเลย
ครับ
แล้วเราได้ดูยังว่าสิงห์ดำเป็นมวยแบบไหนสไตล์ไหน
มวยเข่า
วันนี้มาเจอเขาวางเกมวางแผนให้ดี
เอา ตามสไตล์
ก็ต่อยตามสไตล์เราไปมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุ้นเข้าเบอร์ทีเนาะล่าสุดเราต่อยไว้ไหน
ครับ ต่อยที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยใคร
ต่อยกับ อ่า
จำได้ปะ
ต่อยต่อยมวยรอบ
อ๋อ
ต่อย
จำได้ไหมเป็นไงชนะหรือแพ้วันนั้น
ชนะน็อกครับ
ชนะน็อกไปด้วยก็เวทนี้เลยร้อยสิบเอ็ดเนาะเพราะมันมวยรอบ
ครับ
วันนี้ก็ร้อยสิบเอ็ดเมื่อเช้าสอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
เกินจุดสองครับ
จุดสองโอ้ยเดี๋ยวเดินเข้าห้องน้ำเดินไปเดินมาเดี๋ยวก็น่าจะผ่านละ
ครับ
ร่างกายตอนนี้
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนะ
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะ
ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
สี่กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
นี่ไปที่ยี่สิบแปดครับไป
คนจังหวัด
นครศรีธรรมราชครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่ๆแฟนมวยทุกคนนะครับฝากเชียร์กริชเงินด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะ
ครับ
อ่ะขอโชคดีขอบคุณมากครับโอเค